ความเดิมตอนที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปถ้ำนาคี หลายคนบอกทำไมไม่ไปบึงโขงหลงด้วย จึงทำให้ผมมาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬอีกครั้ง จากข้อมูลถ้าได้มาบึงโขงหลงต้องไปไหว้ศาลปู่อือลือ เมื่อมาถึงศาลแล้ว พบว่ามีทั้งชาวบ้านที่ศรัทธาปาฏิหาริย์เรื่องของปู่อือลือ และดารานักร้องมากมายที่มากราบไหว้สักการะ สิ่งสำคัญในการมาสถานที่แบบนี้ ต้องทำการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสบายใจและความเป็นสิริมงคล ในขณะที่เดินกลับมาที่รถ คำบอกเล่าของไกด์ท้องถิ่นก็ปรากฏขึ้น บอกให้เราไปอีกสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นทางเข้าออกเมืองบาดาลของปู่อือลือ และการเดินทางด้วยเรือ ก็เป็นทางเดียวที่จะไปสถานที่นั้น ค่าเช่าเรือจากศาลปู่อือลือไปกลับคนละ100 บาท ตามความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้น บอกให้ผมได้นำบายศรีสู่ขวัญไปด้วย นั่งเรือประมาณ 20 นาที เรามาฟังเรื่องสั้นๆตำนานปู่อือลือกันดีกว่า บึงโขงหลงเกิดขึ้นจากความรักที่ไม่สมหวังของมนุษย์และพญานาคแห่งเมืองรัฐพานคร ปู่อือลือเป็นพระราชาปกครองเมืองมีธิดาชื่อนางเขียวคำ อภิเษกสมรสกับเจ้าชายสามพันตา ให้กำเนิดโอรสชื่อว่าเจ้าชายฟ้ารุ่ง ผู้มีรูปงามเป็นสมบัติ มีความรู้ความเฉลียวฉลาด จึงทำให้นาครินธานีธิดาของพญานาคราชตกหลุมรัก และอยู่กินกันมา3 ปี แต่ไม่สามารถมีลูกได้ เนื่องจากว่าธาตุมนุษย์และนาคต่างกัน เจ้าหญิงนาครินธานีมีความโศกเศร้าจึงล้มป่วย ฤทธิ์มนต์เสื่อมคลาย ทำให้ร่างกายที่เป็นมนุษย์กลับกลายเป็นพญานาค พระเจ้าอือลือราชาไม่พอใจจึงขับไล่เจ้าหญิงกลับเมืองบาดาล ทำให้พญานาคราชโกรธมากจึงประกาศจะทำลายเมืองรัฐพานครให้สิ้น ช่วงกลางดึกเหล่านาคราชบุกทำลายล้างเมืองให้จมอยู่ใต้บาดาล และไม่มีใครรอดพ้น จะเหลือก็แค่พญาอือลือราชาเพียงคนเดียว ที่ถูกพญานาคราชสาปให้กลายเป็นพญานาค เฝ้าอยู่ณบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงถอนคำสาปของพญานาคราชได้ ตามความเชื่อ เกาะนี้เป็นทางขึ้นลงเมืองบาดาลของปู่อือลือ ซึ่งมีชื่อว่าเกาะดอนโพ
ยืนตรงนี้ยืนก่อน ก้าวขึ้นก้าวขึ้นไปดิลูกก้าวระวังหัวก้ม จับกับยายลูกตัวเล็กไหม
ท่านให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปก่อน
ระวังก้มยืนเนี่ย
เมืองรัฐพานครได้ถูกพญานาคถล่มกลายเป็นบึงหลงของ ต่อมาก็เป็นบึงโขงหลงในปัจจุบัน เราไม่ทราบว่าคำสาปของพญานาคราชที่กล่าวว่า เมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ คำสาปที่ได้สาปปู่อือลือไว้จะถูกถอน จากอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันเป็นจังหวัดบึงกาฬ ปู่อือลืออาจพ้นคำสาปพ้นจากการเป็นพญานาคไปแล้ว หรือท่านยังคงปกปักรักษา คอยดูแลผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา ผู้ที่หาที่พึ่งทางใจ ผมไม่สามารถตอบได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการได้มาสถานที่ที่สวยงาม ได้มาเห็นธรรมชาติอีกมุมหนึ่ง เก็บเกี่ยวบรรยากาศและจดจำสิ่งดีๆของสถานที่นี้ไว้ ตอนนี้เราไปไหว้ พญาปู่อือลือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไหนๆก็มาบึงโขงหลงทั้งทีเนี่ย ผมมีอีกสถานที่หนึ่งที่อยากไปมันน่าจะไม่ไกลมากนะครับ เป็นสถานที่เพิ่งจะค้นพบเจอนะครับ ไม่มั่นใจในเรื่องของชื่อสถานที่ ว่าเป็น สำนักสงฆ์ห้วยหินแหบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะ search ใน Google ดูนะครับ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนะครับ ออกจากบึงโขงหลงประมาณ 13 กิโลเมตร สามารถมาตามเส้นทาง Google Map ได้ กิโลเมตรสุดท้ายก่อนถึงวัด จะเป็นทางดินแดง แต่เส้นทางก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ รถเก๋งรถกระบะ รถตู้สามารถเดินทางมาได้
ดอกนะครับ ถวายสิ่งของที่ท่านเตรียมมา รองเท้าเอาลงไปได้เลยนะครับใส่ลงไปได้เลย
ทำไมเขาถึงต้องเรียกห้วยหินแหบนะครับ
อ๋อ จะเป็น พญานาคแปลงร่างเป็นจระเข้
ครับ
ไล่ผู้หญิงอาบน้ำในบริเวณตรงเนี้ย เป็นเมืองบางบทหรือว่าเมืองลับแล
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ เทวดาก็เลยแปลงร่างเป็นนายพราน
ครับ
ไล่จระเข้ออกจากฝูงสาวๆอาบน้ำก็เลยเดินก็เลยวิ่งไปเจอตรงหินแคบๆหัวท่านก็เข้าไปตรงแคบหินหรือว่าหินหนีบตรงนั้นนะครับ
ครับ
จึงขนานนามว่าห้วยหินแหบหรือว่าห้วยหินหนีบนะครับ
อ๋อ
มันจะมีหลายเผ่า จะมีเผ่าย้อเผ่าผู้ไทยเผ่าลาว หลายเผ่าเรียกไม่เหมือนกันคำว่าหินหนีบ
ครับ คือ แหบก็คือหนีบ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผม
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ท่านก็ลั่นฆ้องนะครับ3 ครั้งนะครับเพื่อสื่อไปถึงท่าน
จากคำแนะนำของคนในพื้นที่ บอกว่าไหนๆก็มาแล้วให้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองณจุดนี้ก่อน นั่นคือหลวงพ่อทันใจ ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ เราจะมาเสี่ยงหยิบลูกบอลตัวเลขกันนะครับ นี่ครับ <laughs> เพื่อจะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างนะครับ เลขอะไรดูกันเอาเองนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในยุคนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ การถูกหวยรวยแชร์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลกันมาสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่เรา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะครับ ก็ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ห้วยหินแหบนั่นเองนะครับ จะมี ลักษณะ ก้อนหิน ที่อยู่ในช่องแคบนะครับ แล้วก็ ดูรูปร่างก็เหมือนกับงูนะครับ แล้วก็ บริเวณส่วนปลายเนี่ย ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ เหมือนหัวจระเข้นะครับ เราทราบที่มาที่ไปของห้วยหินแหบแล้วจากชาวบ้านที่อยู่ในท้องที่ และมีความเชื่อความศรัทธาในตำนานลี้ลับ ถ้าเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ จังหวัดบึงกาฬ ก็จะมีปรากฏการณ์ซันแคร็กหรือมัดแคร็กอยู่รอบๆตัวจังหวัด นี่ก็รวมไปถึงถ้ำนาคาและถ้ำนาคีด้วยนะครับ เมื่อมาสถานที่นี้ ให้นำเหรียญมาอธิษฐานแล้วโยนลงไป
ธูป9 ดอกนะครับ
ถ้าเหรียญลงในหลุมที่มีผ้าขาวบางรองอยู่ นั้นแสดงว่าคำอธิษฐานของเราจะเป็นจริง เราปิดท้ายทริปนี้ ด้วยการไปกินก๋วยเตี๋ยวตาจ่อง ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ส่วนเส้นทางที่จะไปก็หาได้ไม่ยาก search ใน Google Map ก็เจอเส้นทางที่จะไป เป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติอร่อยน้ำซุปเข้มข้น อยากให้ลองมาชิมดู ผมอยู่ในช่วงอายุที่มีความเชื่อกับวิทยาศาสตร์อย่างละครึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวที่มีสตอรี่ จะทำให้สถานที่นั้นน่าไปมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การสร้างรายได้ให้ชุมชน ให้สำนึกรักบ้านเกิดตัวเอง เพื่อเป็นรากฐานที่ยั่งยืนให้ลูกหลานสืบต่อไป